เลือกตั้งคราวหน้าสนุกแน่พี่ติ่งบัตรเต็มมือเลยบัตรเข้าคูหาที่4ใบเนี่ยไม่รู้ว่าปู่ย่าตาทวดเนี่ยเขาจะงงป่ะเนี่ย
คุณมีแค่บัตร2ใบนี่ยังกาผิดกาถูกชิบหายไปวอดเลยนะ
เออใช่บัตรเสียเพียบ
แล้วบัตร2ใบเนี่ยสสเขตกับสสบัญชีรายชื่อเนี่ยเลขแม่งก็ไม่ตรงกันอีก
คนละเลขอีก
ไปแก้เลขให้ตรงกันก่อนดีไหมเอาเลขเดียวกันนะทั้งพรรคแบบเขตแบบบัญชีรายชื่อเนี่ยคนมันจะได้จำง่ายๆ
เออ
ชอบพรรคไหนเขาก็เลือกเบอร์เดียวไปเลยอันนี้ไปแก้ก่อนส่วนบัตรใบที่3เนี่ยยังมี2
เออ
choice อีกนะ choice แรกคือแก้หรือไม่แก้รัฐธรรมนูญ choice ที่2จะแก้แบบมีสทรหรือไม่มีสทร
เออ
อันนี้ใบที่3ใบที่4นี่ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลย MOU นะฮะ
โอ้โห
มีทั้งปี43และ44จะยกเลิกปี43ไหมจะยกเลิกปี44ไหมยกเลิกไม่ยกเลิกนะฮะคำถามก็คือว่าคนเขารู้หรือยังว่า MOA ปี43กับ44มันหมายถึงอะไร
MOU
MOU ด้วยนะฮะนี่เห็นนะไม่งั้นเราไป MOA นี่วุ่นวายอีกนะฮะแล้วแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยวุ่นวายหมดอันนี้บัตร4ใบเนี่ยอันดับแรกไปแก้เลขก่อนเรื่องบัญชีรายชื่อนะฮะและส่วนไอ้บัตรที่2เนี่ยแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยพอได้แต่ MOA เนี่ยเขาบอกว่ารัฐบาลเนี่ยสามารถตัดสินใจได้เลยเพราะ
MOU
MOU เห็นไหมฮะขนาด MOA MOU เนี่ยผมทำข่าวทุกวันผมแม่งยังลิ้นพันกันเลยครับ